เราก็มาส่องใกล้ๆนะครับ
อันนี้เป็นกลับบ้านค่ะ
เป็น
กลับบ้านไข่กระทะกลับบ้าน
อ๋อ แล้วก็ใส่ใบตองอย่างนี้ด้วยเลย
ค่ะ
เราจะมีแฮมมี ไส้กรอกเนาะ สวัสดีครับเพื่อนๆขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหนุ่มบ้านเหนือครับตอนนี้เราจะมาซื้ออาหารเช้านะครับวันนี้ก็ตื่นเช้าหน่อยเนาะก็ มาซื้ออาหารเช้านะครับที่เขาเป็นเซตนะครับนี่ อยู่ข้างทางนะครับแถวบ้านนี่เองนะครับ แถวหนองไผ่ล้อมนะครับโคราชเนาะ นี่ในตัวเมืองโคราชเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปคุยกับแม่ค้าแป๊บเนาะแล้วเข้าไปดูเขาว่าเขาทำอะไรบ้างนะครับ อันนี้ก็ แม่ค้ากำลังทำขมักเขม้นเลยนะครับนี่ สวัสดีครับคุณพี่ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
คุณพี่ทำสองคนเหรอครับ
ค่ะ
เพราะว่าผมมาทีไรก็เห็นทำสองคนตลอดเนาะแล้วก็มาซื้อ
จ้า
ขายมาหลายปีแล้วใช่ไหมครับ
โอ้ยี่สิบกว่าแล้วนะป้าตรงเนี้ย
อ๋อยี่สิบกว่าปีแล้วเนาะเพราะว่าผมก็จำได้นะครับมาซื้อประจำเนาะมากินที่นี่มี ก็
ป้าดวง
หนองไผ่ล้อมนี่คือในที่นี่ก็มีเจ้าเดียวใช่ไหมด้วยใช่ไหมครับ ที่แบบขายเป็นอาหารเช้านี่เนาะใช่ไหมครับ
ค่ะไข่กระทะอาหารเช้า
ขายกันขายถ้าอาหารเช้าแล้วก็ราคาแบบว่า ราคาดีนะครับนี่ราคาแบบ สมเหตุสมผลดีแล้วข้างทางเป็นอะไรนะริมถนนเนาะเป็นริมฟุตบาทเนาะ ก็มีอะไรบ้างครับคุณพี่ครับ
มีไข่กระทะอาหารเช้าค่ะ
มีไข่กระทะ
กาแฟโอวัลติน อันนี้อาหารเช้า
อืมมีกาแฟมีโอวัลติน
เอาไอ้พวกนี้นี่อาหารเช้าอันนี้เป็นอาหารเซตอาหารเช้าไข่ดาวฮอทดอกแฮมอาทิตย์
อาหารเช้า อ๋อเซตหนึ่งเซตหนึ่งได้รู้สึกจะได้เป็นเครื่องดื่มด้วยไหมครับ
ไม่มีค่ะเครื่องดื่มจะมีแต่เป็นแซนด์วิชหนึ่งคู่เครื่องดื่มสั่งต่างหากค่ะ
อ๋อเครื่องดื่มสองต่างหากเนาะ ก็คือก็คือชุดนี้ได้แซนด์วิชด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นไข่กระทะใช่ไหมครับ
นี่คือไข่กระทะค่ะ
นี่ อันนี้ก็เป็นไข่กระทะนะครับ
เดี๋ยวก่อนนะ
ร้านตลาดน้องไข่ร้อนนะคะ
ที่เขามาสั่งไว้ อันนี้ของป้าดวง
อ่านต้องสั่งของ
เออนั่นแหละของส้มป้าดวง
ไข่กระทะนี่ขายยังไงครับชุดหนึ่งเท่าไหร่ครับ
ชุดละสี่สิบค่ะมันจะมีแซนด์วิชอยู่ในชุดค่ะ
อ๋อมีแซนด์วิชด้วย
เหมือนกันเหมือนกันกับอาหารเช้า
แล้วก็เป็น
อันนี้เป็นชุดอาหารเช้าค่ะ
ชุดของอาหารเช้านะครับมีแฮมแล้วก็มีฮอทดอกเนาะ
ค่ะ ไก่สุกไข่ดาว
นี่ไข่ดาวสุก นี่ ตอนนี้เราก็สั่งแล้วนะครับเพื่อนๆเราสั่งเป็น ชุดอาหารเช้านะครับ
อันนี้เป็นไข่กระทะ
นี่ไข่กระทะ ไข่กระทะก็ชุดสี่สิบเนาะใช่ไหมครับ
ค่ะ กัน
มีพร้อมแซนด์วิชเนาะแล้วก็
ราคาเดียวกันสองอย่าง
สองอย่างราคาเดียวกันเลยเนาะ
ส่วนเครื่องดื่มมีกาแฟโอวัลตินชาดำเย็น
ครับ
โอเลี้ยง
อ๋อ
แล้วแต่ลูกค้าจะสั่งเครื่องดื่ม
แล้วแต่ลูกค้าจะเลือกเนาะ นอกจากนี้รู้สึกว่าเห็นเมื่อสักครู่มีข้าวกล่องด้วยเหรอครับ
ค่ะมีข้าวกล่อง
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวลองไปดูข้าวกล่องนะครับอันนี้ก็ข้าวกล่องที่ร้านนะอันนี้ทำเสริมมาเหรอครับ
มีข้าวกล่องด้วยมาเกียบเกียบ
ใช่ค่ะ
อืมทำมีอย่างนี้
มีข้าวผัดอ่ากะเพราพริกแกงข้าวคลุกกะปิไข่เจียวค่ะ
อ๋อ
แต่ตอนนี้หมดแล้ว
กล่องเท่าไหร่ครับอย่างนี้ครับ
อ่า ถ้าเป็นข้าวผัดกับไข่เจียวกล่องสามสิบค่ะ แต่ถ้าเป็นกะเพราไข่ดาวกับข้าวคลุกกะปิสามสิบห้า
อ๋อแบบนี้สามสิบห้านะครับเนี่ย แล้วขายขายแบบนี้นานหรือยังครับ
ขายข้าวกล่องทำมาได้เดือนสองเดือนแล้วค่ะแต่ถ้าเป็นไข่กระทะอืมยี่สิบกว่าปีแล้วค่ะ
อ๋อทำมาได้ ขายขายดีอยู่เนาะ
ค่ะ
ได้อยู่นะครับ
หมดหมดทุกวันค่ะ
หมดทุกวันเนาะ
ค่ะ
เออถือว่าตอบโจทย์ดีใช่ไหมครับ
ค่ะ
นี่ครับก็ให้ดูเซตเมนูของเขาอีกทีนะครับ นี่ครับ อันนี้ชุดหกสิบบาทเนาะ นี่
เดี๋ยวของปันนุ้ย
หกสิบบาทอ๋อถ้าชุดหกสิบบาทแล้วก็จะมีแซนด์วิช
ถามลูกครบยัง ครบแล้ว
แล้วก็มีเครื่องดื่มด้วยใช่ไหมครับเหมือนกันใช่ไหมครับ
ก็สี่สิบบาท
สี่สิบค่ะ ไปที่กินไหนละพี่
ดูน่ากินเนาะแล้วก็ดูคลาสสิกเนาะ ใช้หมูหมูสำหรับทำตัวนี่นะครับตัวไข่กระทะตัวอย่างเงี้ยครับ ตกวันหนึ่งเยอะไหมครับ
ไหนคะ
ถ้าเป็นหมูแบบนี้ครับหมูสับแบบนี้ครับ
ป้าดับผัดวันละสองโลสองโลครึ่ง
วันละสองโลครึ่งนะครับเนาะ แล้วก็หมดทุกวันใช่ไหมครับ <laughs> ขายดีหมดทุกวันเลยเป็นเซตเครื่องดื่มนะครับ
จ้า
ชาร้อนแถมค่ะ
อ๋อถ้าเป็นชาร้อนที่แถมให้ลูกค้าเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ชาร้อนน้ำเปล่าแถม
น้ำเปล่าเนาะมีน้ำเปล่าน้ำเย็นบริการเนาะ แล้วก็มีชาร้อนด้วย อ๋อถ้าลูกค้าคือไม่สั่งเครื่องดื่มก็คือชาร้อนให้ได้อยู่แล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ
อ๋อนี่เป็นมีชาดำมีชานมโอเลี้ยงนะครับนี่ อันนี้เป็นน้ำอะไรครับตรงนี้ครับ
อ่า โอเลี้ยงค่ะ
อ๋อนี่โอเลี้ยงทั้งสอง
อันนี้เป็นชาค่ะชานม
อ๋อเป็นชานมอ๋อชาใส่นมนะครับ
โอเลี้ยงใส่นม
โอเลี้ยงใส่นมก็ได้เนาะ
ยกล้อ
จะเป็นชาดำหรือชานมก็ได้เนาะใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อันนี้ของผมใกล้แล้วใช่ไหมครับ
เดี๋ยวของหนูต่อไปของหนูเป็นอาหารเช้า
อ๋อชุดอาหารเช้านะครับ
หนูเอาแบบนี้หรือเอาแบบนี้
แบบไหนครับ
ของหนูเอาแบบนี้เอาแบบนี้หรือเอาแบบนี้ที่หนูจะทาน
อ๋ออาหารเช้าคือแบบนี้คือไข่ไข่กระทะหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อเอาแบบนั้นครับ
แบบแบบบีโรตี้เนาะ
ใช่ครับ แบบมีไส้กรอกเนาะแล้วก็มีแฮมนะครับ
จ้ะ
เราก็มาส่องใกล้ๆนะครับ นี่ ก็จะมีหมูยอใช่ไหมครับกุนเชียงหมูสับ
ค่ะหมูยอกุนเชียงค่ะ
หมูสับนี่เราทำไว้แล้วใช่ไหมปรุงเครื่องไว้แล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ
นี้เราก็มาส่องข้างในนะครับนี
ใช่
่ อ๋อ ก็จะเป็นใส่เครื่อง
เนี่ยต้นมะขามอยู่กับต้นมะขามธรรมชาติเยอะ
นี่ แล้วก็ขอมาส่องคอข้างในเลยนะ
ตรงไหน
นี่นะครับ ก็เป็นแซนด์วิชนะ ข้างในก็มีไส้นะครับ ก็จะเป็นเครื่องอัตโนมัติอย่างนี้เนาะ
ค่ะ
อ๋อ ขนมปังที่เราให้ลูกค้าเป็นขนมปังโฮมวีตเหรอครับ
มีทั้งโฮมวีตทั้งธรรมดาแล้วแต่ลูกค้าจะสั่งค่ะราคาเดียวกันคู่ละสิบบาท
อืม อ๋อสิบบาทนะครับ
ไข่กระทะเหมือนเดิม อ่าเช้าไข่กระทะ
ในห้องนอกเหรอ
อันนี้ก็ของเราได้แล้วนะครับ นี่เราจะมีแฮมมี ไส้กรอกเนาะ แล้วก็มีไข่ดาวนะครับ มีผักเนาะ แล้วก็แซนด์วิชนี่ครับ เป็นชุดนะครับ สี่สิบบาทเนาะ มีไส้พริกเผาหมูหยองนะครับ ที่เราเลือกไว้ แล้วก็แม่ค้าใจดีนะครับ นี่ ทำไส้แบบนี้ให้มา เขาบอกว่าไส้ตัวนี้คืออร่อยที่สุดเลย แล้วก็เขาทำไว้ อันเดียวกับที่เป็นไข่กระทะนะครับ นี่ แล้วก็มีนะครับ นี่ ผมก็ สั่งแม่ค้านะครับ ใจดีนะครับ ทำให้เนาะ โอเคครับ เรามาทานด้วยกันนะครับเพื่อนๆ นี่
เดี๋ยวเราแป๊บเดียวหอม
ตอนนี้เราก็กินเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็อิ่มแล้วเนาะ
มันอยู่บ้านเป็นจะโอน
แม่ค้า คงยุ่งๆอยู่นะครับ ตอนนี้ลูกค้ากำลังยุ่งๆลูกค้าอยู่รอเต็มเลย
แม่ค้าไข่หมด จ้ะอยู่บ้านอยู่บ้าน
<laughs> ขายดีมาก
เขามาส่งไว้ที่บ้านเอาออกมาสี่แสนนะ
อืม เดี๋ยวผมฝากร้านให้แล้วกันนะครับ ขายทุกวันไหมครับพี่
ขายทุกวันค่ะนอกจากเฉพาะกิจ
อ๋อ
ที่บอกไม่ได้
คือคือขายทุกวันนะครับ ตั้งแต่กี่โมงครับ
ตั้งแต่ ตั้งแต่ มาตั้งร้านก็ตีสามตีสี่ตีสี่
เช้า ตีสามตีสี่เลยเหรอ โอ้โห
อ่าตีห้าหกโมงได้ขาย
ครับ ขายถึงจนหมดใช่ไหมครับ สิบโมงก็
ค่ะสิบโมงสิบเอ็ดโมงแล้วแต่
แล้วแต่เนาะ มีลูกค้าซื้อก็ขายเรื่อยๆใช่ไหมครับ จนหมดเนาะ อืม แล้วถ้าเกิดว่าอยากติดต่อถามว่าวันไหนมาขายอะไรยังไงคือ
ก็เอาเบอร์โทรป้าไป
อ๋อ เบอร์โทรอะไรครับ
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
เจ็ดสามหนึ่ง
เจ็ดสามหนึ่ง
สามหนึ่งเจ็ดหนึ่ง
สามหนึ่งเจ็ดหนึ่ง นะครับ
นะคะ
นี่ ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ ร้านนี้เนาะ ขอบอกว่าราคาแบบ กันเองนะครับ ราคากันเอง อิ่มอร่อยเนาะ รับรองได้ โอเคขอขอบคุณมากนะครับที่ให้รีวิวครั้งนี้ด้วยครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ ค่ะ ถ้าไม่ลองก็
ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แม่ค้าด้วยนะครับ
แล้วไข่กระทะหนึ่งมันเป็นขนมปังเลยเนาะ
และยังไม่ติดตามปุ่ม Subscribe ฝากกดติดตามด้วยนะครับอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไปด้วยนะเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆครั้งต่อไปครับ ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ